อ๋อไม่เห็นยากเลยนี่ก็ประท้วงเอาไง เดี๋ยวเขาก็เบี่ยงประเด็นเรื่องหลักหมุดบ้างละเดี๋ยวก็เบี่ยงประเด็นไปเรื่องไอ้กู้เก็บกู้วัตถุระเบิดบ้างละพูดง่ายๆก็เหมือนกับรัฐบาลตั้งคณะกรรมาธิการมาเรื่องศึกษาเรื่อง เอ็ม โอ ยู มันก็มาซื้อเวลาเนี่ยแหละ ก็มาซื้อเวลา นั่งอภิปรายกันแสดงความเห็นกัน แล้วตั้งคณะกรรมาธิการเสร็จพอแสดงความเห็นกันเสร็จก็ไปตั้งคณะอนุอีก ไปตั้งคณะคณุมาอีกสองชุดชุดหนึ่งคุยกันเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อีกชุดหนึ่งอนุหนึ่งก็ไปตั้ง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เพราะหนึ่งเพราะหนึ่งกรรมาธิการสามารถตั้งอนุได้สองอนุนะครับขอบคุณครับพี่อีเกิลนะครับสำหรับสติกเกอร์นะฮะขอบคุณมากนะฮะ จริงนะแล้วพอตั้งอนุไม่ได้เสร็จปุ๊บ อนุก็กลัวจะมีปัญหาก็ไปตั้งคณะทำงานซอยออกไปอีก กว่ามึงจะคุยกันจบรัฐบาลเผลอๆแม่งยุบสภาไปเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างตกไปหมดไม่มีใครติดคุกไม่มีนักการเมืองติดคุกนี่แม่งคือเรื่องจริง นี่มันคือเรื่องจริงเฮียเป้า เปิดไหมไม่เปิดหรอกอู้จะไปเปิดหาอะไรเปิดป่านนี้แม่งเอาตั้งแต่ขาที่เจ็ดแล้วเฮีย ซื้อเวลากันไปเรื่อยๆ ผมไม่คุยผมไม่คุยเนี่ยนี่นี่เดี๋ยวเดือนธันวาก็ไปคุยกันอีกแล้ว เจ บี ซี นัดกันไว้เรียบร้อยแล้วจะที่พัตตาบองหรือที่ หรือที่ไอ แถวแถวไอเกาะกงนั่นอีกก็เรื่องนึงแต่เข้าใจว่าน่าจะคุยกันที่พัตตาบอง นั่นแหละพอประเดี๋ยว เจ บี ซี คุยจบเสร็จปุ๊บคุยไม่รู้เรื่องอีก เดี๋ยวคุณเชื่อผมเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องหรอกเดี๋ยวต้องไปประชุม จี บี ซี อีก เอาคุณเชื่อผมป่ะ เดี๋ยว เจ บี ซี เสร็จปุ๊บนะ รอบนี้เขาบอกเขาจะคุยเรื่องเขตแดนอย่างเดียวเรื่องอื่นไม่คุย แต่เขมรเขาจะคุยกับมึงหรือเปล่า คราวที่แล้วนัดประชุมสิบนาฬิกาแม่งมาตีสาม ศักดิ์ศรีประเทศไทยหายหมดเพราะทหารนั่งนวดคุยรอเขมร พอ เจ บี ซี คุยเรื่องเดียวคุยไม่จบหลักหมุดคุยกันไม่รู้เรื่องตัดสินใจไม่ได้ เพราะ เจ บี ซี เป็นฝ่ายเลขา พอจบจาก เจ บี ซี เสร็จพี่วิทยาดีนะครับพอจบจาก เจ บี ซี เสร็จก็ไปคุย อาร์ บี ซี เป็นระดับแม่ทัพ คุยเรื่องเดียวเหมือนกันตัดสินใจไม่ได้ไม่คุยไม่รู้เรื่องอีก โยนให้ไปเป็นอะไรฮะ จี บี ซี ก็ระดับรัฐมนตรีก็คงจะคนเดิมเราไปคุยก็คือบิ๊กเล็ก พอไปคุยเสร็จอีกบอกไม่รู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่อง มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะไปพิจารณาแต่ว่าหลังจากการประชุมกันแล้วนะครับผลการประชุมเป็นบวกไอสัตว์ไม่ใช่โรคเอดส์ ผลการประชุมเป็นบวกนี่ไม่ใช่โรคเอดส์นะไอ้เหี้ยมึงก็จะบวกของมึงอย่างเดียวเลยเย็ดแม่เขมรแม่งบอกโอ้ยผลเป็นลบกูไม่ฟังกูไม่เอากูไม่เอากับมึง จริงไหม และเดี๋ยวคุณคอยดูนะหนังสือของสไลดึกเนี่ยหนังสือปลอมที่ฮุนเซนปลอมขึ้นมาเนี่ยแล้วอ้างชื่อสไลดึกแล้วอ้างความเป็นพี่เป็นน้องอ้างความสัมพันธ์ที่ดีที่เขมรมีกับไทยกันมาเนี่ยนะเดี๋ยวคุณคอยดูเนี่ย เดี๋ยวก็จะถูกนำมาใช้เดี๋ยวเราก็จะอ้างแล้วฝ่ายเนี่ยฝ่ายที่อ้างเนี่ยไม่ใช่ใครนะ ฝ่ายไทยจะอ้างกันเอง คุณคุณฟังผมได้เลยเดี๋ยวฝ่ายไทยจะอ้างกันเอง ว่านี่ไงสไลด์ดึกเขียนหนังสือมาอย่างนี้ถือว่าเป็นถือว่าบรรยากาศดีขึ้น การรบตามแนวชายแดนอาจจะไม่เกิดขึ้นการเจรจาอาจจะราบรื่น จะมันจะอาจจะอาจจะอาจจะ อาจจะคืออะไรไม่สำเร็จ อาจจะคือไม่สำเร็จ ใช่ไหมครับเออคุณเอาคุณคอยดูเลย ผมฟันธงเลยไม่มียิง ใครบอกยิงก็ยิงไป แต่ผมบอกไม่มียิง โอ้ถ้ามันจะยิงมันยิงกันไปนานแล้วไอ้เหี้ย มันไม่ต้องมารอถึงป่านนี้หรอกพี่น้องว่าจริงไม่จริง ใช่ไหมครับจะรอมันทำเหี้ยขาขาดขาที่เจ็ดขาไอ้ขาที่แปดขาที่เก้าก็เกือบไปทีนึงแล้วไอ้สัตว์เมื่อเร็วๆเนี้ย ดีว่าระเบิดด้าน ถ้าระเบิดไม่ด้านก็ขาที่แปดก็ตามไปติดๆแล้วเป็นยังไง อ๋อเราประท้วงไปแล้ว <laughs> ใช่ไหมครับนะพี่เพชรลาพี่ไลเนอร์ นะครับเออพี่ติ๊งลี่บอกกูเชื่อป๋าว่า เขาพยายามหลีกเลี่ยงอะไรฮะบ่อนคาสิโนเทาตั้งเอ่อตั้งจุดประเด็นให้ตรง ดูที่ชายแดนเพื่อที่ต่อเวลาถ่วงเวลาเอาไว้นะ เอ่อให้ประชาชนลืมอันนี้เป็นเรื่องจริงก็ถูกไง แล้วไอ้ตึกคาสิโนเนี่ยไอ้ที่ที่ว่าจะทุบจะทุบจนป่านนี้แม่งก็ยังไม่ทุบอ๋อ เราไม่ลืมแต่ตอนนี้เราไปช่วยน้ำท่วมอยู่บอกอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวน้ำกลับมาเป็นปกติพื้นแห้งแล้วเดี๋ยวกลับมากูก็บอกคำเดียวว่า เอาอย่างนี้เอาพี่เข้มสวัสดีนะครับนี่พี่เข้มพี่ชายของเรานะฮะ อืมนะครับเอาอย่างนี้ คุณเชื่อเรื่องทุบตึกทุบตึกคาสิโนวะ ที่ผบ.ทหารเรือบอกจะต้องทุบอ่ะคุณเชื่อว่าทุบหรือเปล่า ถ้าใครไม่เชื่อ กดหนึ่ง ถ้าใครเชื่อว่าต้องทุบกดสอง โหวตกันตรงเนี้ยโหวตกันหน้าช่องตรงเนี้ย ไอ้ที่แกบอกแกจะไปทุบแกจะไปทุบไอ้เหี้ยทีแรกแกก็สตาร์ทแกจะไม่ทุบอยู่แล้ว โซเชียลแม่งลุมยำเละเลยเหี้ยอ๋อเดี๋ยวเราทุบเดี๋ยวเราทุบถ้าใครเชื่อว่าไม่ทุบกดหนึ่งถ้าใครเชื่อว่าจะทุบจริงๆกดสอง เนี่ยเช็คโหวตกันตรงนี้เลยกูทำโหวตไม่เป็น เนี่ยมีแต่คนไม่เชื่อหมดเลยเนี่ย ก็แสดงว่าอะไรก็แสดงว่าคำพูดของผบ.เหล่าทัพไม่มีความน่าเชื่อถือ ประชาชนไม่เชื่อ แม้กระทั่งกูกูยังไม่เชื่อเลยไอ้เหี้ย นะครับเอามีคนเชื่อเลยเว้ยเฮ้ยเอามีคนเชื่อเว้ยไม่เป็นไรเห็นเฮ้ยเห็นต่างได้ไอ้พี่เข้มกูยังไม่เชื่อเลย เห็นไหม มันไม่มันไม่มีทุบหรอกยิงมันยังจะไม่ยิงเลยมึงจะเอาที่ไหนไปทุบ ถ้าคุณลองไปทุบมันมันยิงใส่เลยผมบอกให้ แล้วเราก็วิ่งมาเปิดตูดวิ่งมาบอกนายนายแม่งยิงใส่เราครับ เราจะทำไงดีนายยิงแม่งสวนแม่งเลยดีไหมนายบอกใจเย็นๆเดี๋ยวเราประท้วง เดี๋ยวเราจะประท้วง <laughs> นะครับเออ ก็ผมถึงบอกไงเนี่ย ไอ้ตึกเนี่ยที่มันสร้างเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ เป็นตึกที่สร้างผิดกฎหมาย แล้วกองทัพจะไปใช้ตึกผิดกฎหมายไปเป็นที่ทำการ คุณรู้ว่าว่าคนเขาคิดยังไง คนเขาไม่ได้มองว่าคุณจะเอาตึกนั้นนะไปใช้ปฏิบัติหน้าที่นะ เอาไปใช้เป็นตึกศูนย์บัญชาการตรงนั้นเขาไม่เชื่อนะเขาเชื่อว่าตึกนั้นนะเวลาบ้างส่งของกันไปส่งของกันมาคนมองไม่เห็น <laughs> นะครับเออนะ อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้พูดเป็นตุเป็นตะนะแต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่เขาคิดกันอย่างนั้น จริงไหมเออในประเทศ เอ สี่ ต้นไม้บ้านเราจะหมดแล้วไอ้เหี้ยนี่ตัดไม้กันจนทั้งนั้นเห็นนะฝนตกหน่อยน้ำท่วมนะเห็นไหม อ่ะนะครับอีกห้านาทีจะหมดชั่วโมงแล้วนะพวกเราใครที่ลืมทำหน้าที่ไปไงก็กลับเข้าไปทำหน้าที่เหมือนเดิมสติ๊กเกอร์ก็ได้โดเนทก็ดีนะครับเดี๋ยวกูเปิดหน้าจอก่อนเดี๋ยวเขาส่งมาผมจะไม่เห็น อะไรเครื่องผมนี่เปิดตลอดก็ไม่ได้ด้วย แม่งสิบนาที ต้องแตะทีหนึ่ง สิบนาทีต้องแตะทีหนึ่ง ไม่งั้นจอแม่งดับกูต้องมาใส่รหัสเข้าหน้าจออีกนะฮะ เอ่อรู้เห็นเป็นใจกันถึงขนาดนี้ตัดแล้วตัดถนนเข้าไปไม่มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะไอสัตว์ แม่งพุ่งไปที่บ่อนคาสิโนเลยโอ้โหทำได้ดีมากเลย หลายคนบอกป๋ามันต้องมีผู้มีอิทธิพลถึงจะทำได้ ถูกต้องครับผู้มีอิทธิพลเท่านั้นถึงจะทำได้แต่ผู้มีอิทธิพลตรงนั้นก็ไม่ใช่ชาวบ้าน ชาวบ้านเขาเอาเวลาไปทำมาหาแดกอย่างอื่นเขาไม่ได้มานั่งสร้างอิทธิพลยกเว้นอิทธิพลทางการเมือง การเมืองระดับชาติการเมืองระดับท้องถิ่นคนมีสีไอ้พวกนี้รวมหัวกันเป็นไงครับ รวมหัวกันสร้างอิทธิพลขึ้นมา ใครปากเปาะเป็นไงเดี๋ยวก็หายตัวเพราะอะไรเพราะเขาจะพาไปเที่ยว ทีนี้ก็หาไม่เจอแบบสมชายอ่ะ พาไปเที่ยวแล้วก็ปล่อยตรงไหนก็ไม่รู้หาทางกลับบ้านไม่เจอพี่สุริยานะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับสติกเกอร์นะฮะ นะอ้าวตอนนี้ผมก็มานั่งมานั่งอ่านคอมเมนต์นะนะฮะส่วนใครจะ donate จะซื้อสติกเกอร์ตอนนี้ก็ถึงเป็นถือว่าเป็นช่วงเวลาแล้วแล้วแต่ความสมัครใจนะครับ เอ่อพี่ท็อปนะครับเอ่อพี่วันชนะบอกถามลุงดูทำอะไรไว้บ้างไปถามเขาก็ติดคุกไง เดี๋ยวเขาก็หาว่าไปหมิ่นประมาทเขาอีก <laughs> นะครับเออนะตึกนั้นใช้เป็นที่เก็บของครับอืมเขาเรียกเก็บสัมภาระ เขาใช้เรียกอะใช้เก็บสัมภาระ ไม่ได้ใช้ไปทำอย่างอื่นนะ แล้วตึกนั้นมันผิดกฎหมายขอบคุณครับพี่น้องที่ donate เต็มจำนวนมานะครับขอบคุณมากนะฮะ อืมวันนี้ donate ค่อนข้างจะเงียบๆหน่อยนะ นะพวกเราก็อย่าทำอย่าทำให้มันเงียบสร้างสีสันหน่อย <laughs> นะครับป๋าไอ้หนูอยู่สี่เดือนหวังสี่ปีใครจะเลือกมันครับ มันพูดยาก มันพูดยากการเมืองบ้านเราคือการซื้อเสียง แล้วมันก็มีผู้สนองด้วยนะก็คือมีคนรับซื้อมีคนขายเสียง ฉะนั้นคนพวกนี้เขาก็อยู่ได้เขาไม่แคร์นี่ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็เงินภาษีพวกเราทั้งนั้น ไปกู้มาเสร็จก็มาให้เรา ส่วนต่างก็เป็นไง เก็บเข้ากระเป๋า ที่เหลือมึงก็ชำระหนี้แทนพวกกูด้วย ไม่ว่าจะเป็นเช็คช่วยชาติไม่ว่าจะกินกินเปล่าไม่ว่าจะเหี้ยอะไรแล้วแต่เงินกู้ทั้งนั้นมึงไม่ต้องห่วงเลย อย่าดีใจไปนะไอ้รอบแรกแจกคนละหมื่นนั่นนะอย่าดีใจไป นั่นน่ะ เงินเราทั้งนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องไปจ่ายแล้วกูก็ต้องไปจ่ายร่วมกับพวกแม่งด้วยเพราะกูก็ไม่ได้หมื่นหนึ่ง วันนี้แม่งคนละครึ่งกูยังไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็ต้องไปร่วมใช้หนี้กับคนละครึ่งกับเขาเนี่ย และแทนที่จังหวะมันจะมาดีเสือกน้ำท่วมอีกทีนี้ พี่มิสเตอร์ อะไรฮะ จีอะไรนั่นนะขอบคุณมากนะครับสำหรับสติกเกอร์อ่านชื่อไม่ออก นะฮะอืม ป๋าพรรคเศรษฐกิจจะเป็นพรรครัฐบาลไม่ได้เป็น ไม่เป็น ถ้าพรรคเศรษฐกิจของพลเอกรังสีเป็นไปร่วมรัฐบาลกับภูมิใจไทยหรือคณะเดิมๆกูบอกเลยรังสีเสียคน พลเอกรังสีจะเสียคนคุยไว้เยอะไงกูบอกแล้วการเมืองอย่าไปคุยเยอะ พลเอกรังสีแกทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินมาเยอะ แกจะมาตกม้าตายเอาตอนแกเป็นนักการเมือง นะครับ จำคำพูดผมได้ไหม ที่ผมบอกคนแม่งทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองมาเยอะแยะ สุดท้ายก็หมาตัวหนึ่งตอนที่ไปเป็นนักการเมือง เพราะสิ่งที่แม่งพูดทั้งหมดแม่งทำไม่ได้ ทำไม่ได้